สวัสดีทุกคนเตรียมดินปลูกเมล่อน EP1 ครับปลูกเมล่อนก็ด้วยดินหมักครับคนอื่นก็ใช้อะไรเราไม่รู้แต่เราลองใช้ดินหมักเพราะความไม่รู้ของเราเราก็ต้องลองครับผม เราอยากลองเราใช้ดินหมักของเรามาปลูกนะครับใส่กระสอบบรรจุกระสอบไว้นะครับ ตามที่เราเพาะเมล็ดไว้นี่คือเมล็ดที่เราเพาะจาก ดินเพาะนะครับก็งอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่สม่ำเสมอนะครับหลังจากที่เราเพาะเสร็จแล้วนะครับเราก็ เตรียมดินที่เราหมักไว้ใส่กระสอบเรียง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 ครับปลูกด้วยค้างครับค้างคือตัวนี้คือเป็นรถตะข่ายรถข้อครับที่เขาไม่ใช้แล้วนะครับเราก็มาปลูกผักซะเลยครับผมมาปักหลักแล้วก็ มาปลูกผักสามารถที่จะปลูกอะไรได้ทุกอย่างครับผมก็เลยมาปลูกเมล่อนก่อนเมล่อนเราก็จะปลูกกันกระสอบละ3ต้น2ต้นแล้วแต่นะครับเพราะว่า เรามันเป็นกระสอบใหญ่ไงดินเยอะผมว่ามันน่าจะอาหารน่าจะพอนะ โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะพอก็ลองปลูกไปปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำครับนี่คือการเตรียมปลูกเมล่อน EP1 นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็น EP ไปนะครับถ้าคลิปเต็มมันจะยาวไปครับผมมาตัดเป็นคลิปสั้นๆให้นะ ก็นี่คือขั้นตอนเตรียมดินและการปลูกแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้ครับทุกคน